สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ฮักอีสานบ้านเฮาหรือว่าส่องแม่ขอปฏินาอีสานบ้านเฮากะสิเฮ็ดงานเป็นงานอิหยังก็มงคลบ่ยกเสาลงหลุมให้ลูกหลานนี่ล่ะนี่เฮ็ดบุญใหญ่หมอเฒ่าแล้วก็สิบอกอันผู้น้ำดินน้ำหญ้าก็คือผู้ล่วงลับไปเด้สิไปบอกเพิ่นซะก่อนอยู่นี่ก็มีของหวานของส้มแล้วก็ข้าวน้ำท่ามปลายาสูบเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีงานมงคลลูกหลานเอาเสาลงหลุมปลูกเรือนใหม่ใส่สังกะสีใส่กระเบื้องเต็มได้นี่ล่ะมากินมาอยากอย่าสู่ฮ้อนสู่หุ่นเด้อให้เขาเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างนี่ล่ะมีเบิดเหล้ายาปลาปิ้งของหวานของส้มมีเบิดมากินมาอยากพ่อใหญ่ทวดแม่ใหญ่ทวดครูหน่อยแม่โอไอ้จี้หรือว่าไอ้ศาสตร์พ่อใหญ่เฒ่าแม่ใหญ่เฒ่ามาเบิดสุผู้สุคนเด้อมากินมาอยากเด้อให้เขายิ้มเขาเต็มเบิดทุกสิ่งทุกอย่างได้ค้ำคูณโน้นขึ้นเด้อนี่มันเหลาเอากินเบิ่งนี่เด้อไต่เทียนมากินมาอยากแกสุอึดสุอยากเลยค้ำคูณเขามื้อสันวันดีเด้อใส่ยาต่อยายน้ำก่อนบอกดินบอกดอนก็นุ่งเพ่งเอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยมาค้ำคูณเพิ่นลูกหลานยกย่อขึ้นลูกหลานยังสืบยังสานหาอยู่บ่เศร้าแม่โอ้คู่หน่อยพ่อใหญ่ทวดแม่ใหญ่ทวดพ่อใหญ่สิงห์แม่ใหญ่บัวพันธุ์พ่อใหญ่คำพูนแสนทวีสุขพ่อใหญ่ศาสตร์มณีโสดประสาทมณีโสดแม่โอวาทธามพันธ์คู่ศิวาพรธารธรรมขจรศักดิ์เล่พ้นอีกพ่อใหญ่คำพ้นแม่ใหญ่สำราญปู่ย่าเพิ่นก็ดีท้ามาพันนั่นก็มาค้ำมาคูณลูกหลานนี่ล่ะกินอย่าสู่อึดสู่อยากเด้อเข้ามาอยู่เฮือนอยู่พี่ละทางบ้านแม่โอพี่ละคันเพิ่นเข้ามานี่เทียนสิบูบลงว่าซั่นเพิ่นมากินมาอยากความเชื่อนะเทียนสิติงสิบูบลงแม่นเอิ้นเพิ่นมาดวงวิญญาณเพิ่นมากินมาอยากความเชื่อเพิ่นเพิ่นเบิ่งหั้นนะลูกหลานเลยเดี๋ยวหมอเฒ่าเพิ่นสิย้ายทางนั้นอยู่บอกเพิ่นคนนี้กินเบิดมื้อเพิ่นกินเทียนเล่มเดียวบ่เบิดก็สิมอดหนีจากเพิ่นบ่เพิ่นกินเบิดเพิ่นก็สิเมื่อเทียนก็วาบลงเพิ่นว่าสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาเบิ่ง ลาเพิ่นน่ะล่ะอ่า เอามื้อนี้เด้อ กัน คือว่าคือบ่ฮ้องเพิ่นสิไว้น่ะเพิ่นกินแล้วเฮาก็เทไว้เป็ดให้ไก่ ล่ะ เพิ่นมารับล่ะ เทไว้เป็ดไก่ รับสะเลาะไปอยู่ไสไก่เจริญรุ่งเรืองเด้อ อืม อืม
ทุกคนไม่รู้ว่าอะไรเป็น
เอามาแม่เฮ้ยอันนั้นตะปู
ได้ว่าโทรหัน ไม่ใช่เชิญที่โทรคน
นี่เบียร์พ่อใหญ่พุ่น
ขันน้ำมุนอยู่แต่ละ
เปิดแล้วเนี่ยลูกเก่ง เปิดไม่ลาไปก่อน น้ำมันต์น้ำมันต์ต้นเขาไม่ยังเออ เป็นอยู่ลูกหลานคำพูดมาก
ที่
บอกบอก
โอ้ยแฮงจัก
เก้าสิบเลย มันจะร้อยห้าปีลูกหลานอยู่ยังไงพ่จักน้ำเดา
สิบปัดเลย
แต่ละคนกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะฮักอีสานบ้านเฮาค่ะ
มันยื่นพ่อไม่ก้อนเด้อ ขึ้นเฮียนไหมเอามาแม่เนี่ยก็ขึ้นเสาไหม
อ่ามื้อนี้มื้อยกเสาเอกเสาโทปู
มือสกเอาที่บนวันดีบนว่าวันดี
แม่นจ้ะมื้อเอาเสาลงหลุมค่ะ
คุณ อืมอืมเสาลงเสาลงลง
อืมมื้อนี้มื้อเอาเสาลงหลุมมื้อนี้
เสาตะลงสิ
ยกเสาเอกเสาโทนะคะก็คือบ้าน
นี่แหละ
ของฟ้าเนาะค่ะด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเองเนาะกับทีมงานฮักอีสานเฮา
อืมอืมขอให้ ให้ลูกหลานเจริญเจริญมั่งมีสีสุขเด้
ก็เออจ้า
ออย่างต่ำก็แปดสิบไปก่อน
ตัวนี้ว่าเสาขวัญ
ไม่ใช่แล้วเก้าสิบแล้วแต่พวกเนี้ย
ตัวนี้วะ
จะกลัวจะกลัว เฮ็ดแล้วก็มีเงินไหลแต่มาเท่ามาถึงวันที่หนึ่งไปรวดมันยาก มันหลายก็ก็ เคยจะเดี๋ยวสามสี่แผ่น
แล้วอีกต้นหนึ่ง ต้นไหน
นั่นน่ะยายมาเบิดแล้วตัวใดเป็นตัวไหนเนาะบัดนี้ บอกไปตัวเพิ่นต้องบอกเพิ่นเสาเอกเสาโทบอกเพิ่นเด้อ เลี้ยงเลี้ยงเดือมด้วยสิ ตัวตัวปากมาก็มีแต่ว่ามันไหวถึงหลายแนวหลายอย่างก็บอก มันมันบ่แน่มันหลายแนวหลายอย่าง
ด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอุ้มชูเนาะเฮาจังมีมื้อนี้ก็
หลายหลาย อืมไว้เจอกัน อืมอืม นี่นี่ซุ่มสู้อืม
แม่เกาะพ่อถิ่นภาคอีสานแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนเนาะ
หมุนขึ้น อืม อืม
เพิ่นซอยอุ้มชูเฮาก็
อืมอืม
ดีอยู่ดอกเฮาก็โชคดีอยู่ดอกที่
อืมอืมอืม
แบบว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะค่ะมื้อนี้
อืม เจริญเจริญเด้อ คำคำคุ้นหมุนขึ้น เงี้ยแล้วนี่วันที่ไปเลยมันยาก
สาธุ <laughs> ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะปูเนาะ
ยากเพื่อจะอยู่ได้เงินได้ทองเป็นมนุษย์จังซี่ล่ะ ถึงทำบุญทำทานมีหลายกับท่านหลายท่านน้อยเบิดเบิดเจ้าของเจ้าก็ดี เป็นแนวนี้ครับเออ คำคำคุณลูกหลานเด้อ
บาทนี้
เออครับ
เขา
ได้นี่
ว่าอีอันยัง
นี่น่ะมันหาหอดปลาเนี่ยมันกิน ไป มันมันไปแค่แค่
ทำไมก็จะฆ่ามีมีไปคอยมือเจ้าหรือว่านี่นะมา
อะไรหรอก
ได้ละบ่
พ่อมันมักอยู่นะมันมักบ่อยู่มันไหล
ได้
ไหลเนาะมันมาไปเราเหอะใส่
พ่อใหญ่ล่ะพ่อใหญ่ผู้เห็น
อู้หั่นน่ะน้องว่าว่าให้จุ่มบ่ไม่ดีคันสารเนี่ยสารบ่อยากให้จุ่มไว้
เอ๊ะตัวหมานี่นี่หาใหม่ขาดที่นี่ใส่ โอ้ยหัว เอาเลยไปแจ็คเปกซาง
บ่พ่อไปน้ำย่าบ่ใช่
หน้าขอยมาสนามสร้าง
เฮ็ดแบบให้เฮ็ดก็เปลี่ยน
แข็งแรง
เฮ็ดหูซะนี่
คาดก็บ่เฮ็ดหูหน่อย
อืม
เดี๋ยว
คาดก็บ่เฮ็ดหูเสียคาด
โอ้สิคาดไว้ตัวคันว่าใช่ใช่
พัฒนาพัฒนาออกเฮ็ดได้ ส่งผลกันเบิด
มันมันมันดักลงอีกจักหน่อย มันขึ้นเทิงโพด เอาดักลงไตอีกจักหน่อย
ว่าเฮ็ดหูใจนี่ก็บ่นั่นล่ะจังว่าหมาเห่าบ่เศร้า
นะลองมันจักโมงยามสองโมง
ฝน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 
เหลืออีกสิบห้านาทีบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เปลี่ยนมันสมองไหม
ค้อนที่มันตอกค้อนที่ตอกรถ
มือว่านเขา
ผ่าที่ตอก
มันคือเสียบก็ยากเดี๋ยวมันผู้โดยสาร
มันสิตบหัว
จับหันหัวหัน
เสียอยู่ข้างหลัง
พวกเขาก็ต้องตอบเขา
มันบ่ฟังขวม อีลาใช่ล่ะ เอาไปให้แม่ยายทวดเท่านี้นั่น
นะแล้วผู้เช้าเอาวานนี่คำพูดเด้อ
ไปล่ะอยู่น้ำปลาเขามาล่ะ แล้วล่ะเสาหนึ่ง ไปเบาดี
อันนี้ก็คือประเพณีทางอีสานเขาเนาะค่ะ ยกเสาเอกเสาโท บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของฟางทางอีสานเองค่ะ แล้วก็ฟางก็โชคดีที่มีผู้ใหญ่เพิ่นซอยอุปถัมภ์ค้ำชูเนาะค่ะ อย่างเช่นแม่กอพ่อทินแล้วก็ปู่ค่ะมีปู่ แล้วก็แม่กอพ่อทินเนาะค่ะ ที่เฮ็ดให้มีบ้านเฮือนบ้านหลังนี้เนาะค่ะ
ป้าครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ย่าย่าปู่ปู่นะคะมาช่วยกัน
หดคืนหดคืนจะหดลงหดขึ้นมา หดขึ้นมา
หดขึ้นมาทั้งพี่ เออเนี่ยมันคืออยู่พอเดียวนี่บ่
ดีนะตุ้มดีน้ำลูก
มันก็จะเมื่อว่าเมื่อกี้กันนั่นแล้ว ไปว่าอยู่ก็มันก็เป็นผ้าตัดแบบนี้
ไปอยู่ตัวน่ะ
สองลูกเจ็บเก่าเด้อ
เดี๋ยวไปตั้งไว้เถอะตั้งไว้เถอะ
เวลาเดียวกันเบิดแม่
เทียบเทียบเทียบไว้ เออที่ที่ตั้งหน่อยกิโลนี่หกแม่เรื่องไม่ไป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  ไปแห้ง
ไปไปไป
อีกอีก